ดีดี
ฝันดีดีว่าซั่น
ฝันว่าจังได
ฝันว่าเขามายกเฮียนหลังนี้
อุ้ยยกเฮียนหนีให้ยกเฮียนเฮ็ดไหม
ยกเฮ็ดไหม
ที่หรือว่ามันยกหนีขึ้นรถไปอาลาน
ยกที่เมโคแหม
ที่
เมโคมาตักหัวมันขึ้นมันเสียโอ้เขาสิสอนบ่
ครับ
เขาบ่มาเขาจะยกเขาเอาง่ายๆที่สุดหรอก ยกคือเคสนี่นะ
ครับ
อืม
ก็โดไปยก
ค่ะ
นั่นล่ะ
อาเจ๊
ฝัน
มาพ้อกันสวัสดีทักทายพี่น้อง
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
FC สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า คนดังค่ะเจ๊คนดัง
เจ๊วอคนดังงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดเจ๊ถูกบ่หมานบ่
เฮ้อ
แน่ถือคือเอาสบ
เกิดตัวเนาะ
ขึ้นมาอีกเตี้ย
ก็ 7997เด็แม่ก็เอาเด็
เอ้าบ่ แพงสั้นที
หัวนี้มันมา8ตัวละ
งวดนี้
จ้า
มาแปด
จ้า เนี่ยก็สิบอกลูกตัวเดียวอะไรเก่งๆจ้า
เจ๋ง
สามตัวแม่ก็สิ
พัน
มาแปดถึงสิซื้อได้บ่ล่ะเก้
บอกลูก ว่าได้ก็เอา
เอาตัวมันได้
ตัวไม่ได้ตัวเขาก็ขายให้เขาตัว
อืม
เงินให้เขา ลอตเตอรี่เขามีอยู่เขามาขาย
อืม
ให้แม่ใบละพันเก่าตัว
โอ้โห
เงินไทย น้อยแท้
ซื้อแล้วไปล่ะ
ซื้อแล้ว
เขียนให้ในเด้อมือนี่
เขียนให้แล้วเขียนมาแล้วนี่เนี่ยพอมึงนี่ละ เขาว่าเฮี้ยนหลังนี่มันขึ้นลูกเขาเรียกว่าอะไรทีมัน168เท่า
นี่บอก
นี่
ก็เลยเป็นที่มาคือมักแปด
นี่มากมาเบิ่งลูกแม่มึง
เอาเว้าสุฟังสะก่อนฝันว่าจังไหน
บอกสู่ฟังซะก่อนจะเพิ่มเติมตัวเลข
ฝันว่าเขาเอาเคสมายกเฮี้ยนหลังนี่
เฮียนดังนี่
ตั้งขาเฮี้ยนเท่าคนหรอเอาโจมาตั้งเฮี้ยนหลังนี่นะ อ๋อฝันทีละวันหลังนี่มันก็จัง168จะลงนั่ง
บ้านเลขที่บ่
เลข3ตัวนี่168
168
อะไรแม่ก็เอา บอกลูก8668ละ
โอ้เม็ดเดียวตัวเดียวบ่
จ้า จ้า
อืม
ได้แม่ก็สิกลับให้ลูกพ่อไหม
กระติดแปดคือเก่าตัวสัตว์
ที่ 8คือเก่าหรอวะ
อืม
ลูกเอาเนี่ย168กับ198นะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อ
โอ้ ค่ะ
แม่ซับล่างให้แล้ว นี่แม่นักนี่เนี่ย83 84 85 86นะ
โอ้
เนี่ย
นั่นเห็นบ่บ่พูดพร่ำทำเพียงเพ่งเลย
แม่จะบอกเท่านั้น จ้าแม่ว่าบอกหลายโตเท่านี้ละ
มาฮอดก็ได้เลขเลยเลยตัวนี้
ได้แล้ว
อืม
เอางวดนี้บ่หลายตัวตัวนี้พี่น้อง
สอง เมื่อหลายสองแง่ก็เอาไปแล้ว
บ่
สองเขาดังๆเขารวยขึ้นพอบีด
เจ้
ลูกก็ถูกแท้
สิรวยงวดนี้ล่ะเก้
ให้รวยน้ำในได้อเจเด้อ
งวดนี้แหละสิด้วยเจ๊
ใส่ตัวใดสิรวยเจ๋งๆน่ะเม็ดเดียวตัวเดียวน่ะ
นี่ละนี่ละ เม็ดเดียว
ใส่มักตัวใด
68นี่ละลูกนี่เอา86นี่ละ
มัก68
8668นี่ละลูกนี่ 8668 กลับให้แล้ว 68 86 168 8668กลับให้เพิ่นเด้อ
โอ้มัก 68
จะว่าแม่บ่กลับให้เขียนอายุเนี่ยพาจะกลับเอา
เอาพี่น้อง FC กลับเอาในเด้อว่าซั่น
จ้า8668กลับให้แน่
ค่ะ
อันนี้แม่บ้าน6กับ9เป็นตัวเดียวกันได้ล่ะ
อืม
นี่แม่
จ้ะ
กลับให้แล้ว198เขาเขียนให้แม่แล้ว
พี่ก่อน
ค่ะ
เจ๊
จ้าเอาเขียนให้เมียเนี่ย นะครับพี่
เอาจดก่อนจดก่อน
รถเอาเฮ็ดเอา
เดี๋ยวเราพี่น้องขอจดจักแป๊บหนึ่งก่อน
จดแน่ ขอให้เขารวยรวยเลยซื้อที่ที่ทางไปแสนแล้วเดี๋ยวฟ้อนเขาอยู่
ส่งใหญ่เพิ่นติ
จ้า
ปะโท
เดี๋ยวขึ้นเฮียนไม่ฟ้อนเขาอยู่เขาเซิร์นแม่ไปพร้อม
ที่
แล้วตุลาเหรอ
แล้วเจ้าปลูกบ้านเราบ่ล่ะ
กำลังปลูกก็ระบุเบิกหาแสนลงไปโค้ลงไปตาก่อนยังอยู่ไม่กับขาย70,000ไม่ตุ้มทางออกมาน่ะ
ที่ โอ้ไม่คือได้ขายดีใช่ไหม
ไม้ตัวเขาไปเฮ็ดทานเผาทานพอมึง
ที่
คนซื้อไป เขาไม่ได้ขอฟรีดิ
เขียนมาได้ปะ
ซื้อ เป็นราคาเบิด
ที่
จ้ะ ไปโคมัดไปโคเจ้าของบ่าวไปโคผู้อื่นถ้าผมว่าบุกเบิกของคนเดียว
ที่
แต่สำนักคนเขาไปบอกนั้นมันหมอ
ครับ
บอกเรียกวัวกับแม่นแม่น
ที่
จ้ะ
อยู่ไสเจอยู่ไกลบ่
อยู่พุ่นละตอนก็ดีพุ่นละ
ดอนก็ดี
ตอนก็ดี พุ่นละไปนอกตะไคร้พุ่นละ นั่นละเขาจะจัดสรรให้แม่ นั่นละเฮ็ดให้แม่แน่ แม่จะเอาผัวหนาวหนาว
หนาวบ่เจ้หนาววะ
หนาวบ่ครับ
หนาวหนาวหัวใจ
แล้วตนซาดได้เนาะผู้บ่มีคูณ
<laughs> ยังนี่ครูสะอกให้อุ่นเนาะ
อุ่นแล้วเจ้
จ้า ผู้บ่าวว่างก็ว่ามีติแถวนี้
อืม
<laughs>
หาผ้าห่มตากคนละที่บัด
จ้าผู้บ่าวแล้วว่า
โอ้คนคือมาหน่อยแต่เนาะบ้านนี้มันปกบ่ติด
ไม่ยิ่งบ่าว
นี่ละเลขสีเขา
อีกบ่เนาะ
จ้าเขาแล้ว
ปกบ่ติดอีกบ่เนี่ย
แต่บ้านว่าเขาอีก มันก็ลอยมาอีกตัวหัวเดียวเขาแล้วเท่า
เอาแล้วบ่
ผู้บอกหลายตัวดอกเท่า
เก้เน้นตัวใดเก้
8668
ตัวเน้นครับตัวเน้น
เน้นตัวถือแต่นอกบาท
เน้น 68 86
ขีดอันเนี้ย 6886เฮ็ดอันนี้แม่เนี่ย
ครับ
นั่นละ เลขสามตัวก็168แล้วล่ะนาย หมายเพิ่นแน่
สามตัว168
ใช่ว่าเลขที่มันรถเคสมันยกขึ้นไหม
ฝันคักฝันแน่ติ
บ้านเลขที่ยังเมื่อคืนเขาตรงกับเลขดังที่เจนี่
ฝัน จากข่อยว่าเขาเรียกดังเขาแล้วมาฝันว่ายกนี่มันแล้วเข้ากันซะบัดนี้
อืมสำคัญ
สิได้จื้อไว้ที่บ้านเลขที่เนี่ย
เอาวันนั้นเราก็ยังบอกเขาอยู่ที่เสาหัก
เสาหัก
ตัวนี้แล้ว
บัดนี้มันยกบัดนี้นั่ง
ว่านั่นออกตัวไหนเหรอ
วันนั้นออกอย่างที่เราว่าเสาหักบ้านเลขที่
เขาเริ่มเนาะเขาเนาะ
มันบ่แม่นมันออก16บ่
ออกอีหยังวะ
จากเลยเขาเริ่ม
ลืม
สว่า
แล้วฝันเที่ยนึงเราที่ว่าเสาเฮียนหักน่ะ
เสาเนี่ยเนาะ บัดนี้เขาเป็นมันยกแค่มันยกขึ้นไม่นั่ง มาเลขที่มัน168ซะ
จ้า
เคสตัวบอกใหญ่ อ้าวปหาตะก้นมาเราเคสยก ขึ้นสิ
อืม
เขียนน้ำเล่าดิ
จ้า
จังว่า
เนี่ย
แต่ว่าเสียเขาก็แล้วแต่
เลขดัง
เนาะ
ถ้าเบิ่งแล้วบ่เสียเขา
โอ้ขึ้นหนาวขึ้นลมใช่ไหม
หนาวละ พาลูกสิบ่มาหนาวหนาวก็ได้
บ่มาจังได
มาคือเก่าล่ะขึ้นฮอดอำลำอำลำขึ้นฮอดเจ้
จ้าว่าจะลืมแม่แล้ว
คือฮอดตอนแม่ฮ้อนไหม
<laughs> เอาสิลืมแม่แล้ว สองไงเขามาเอาไปกินบ่แล้ว
ก็บ่แบ่งไว้ให้แน่เนาะ
คุณแบมว่ามักเจ้าเด้อเจ๊ว่าว่าซั่นมักเจ๊ว่าคักเด้อจ้าว่าซั่น
จ้า จ้า
บ่ถือเลขก็สร้างเนาะคุณแบมเนาะเราเว้าดีสนุกสนานเฮฮา
แม่น มาถึงเรียกกระมวลยินตัวของนอกกายมาถึงขวดนี้ขวดหนาก็มาไม่ตัว
วันนี้
แม่น
ถือ
บ่ถือ
โอ้เว้า
อยู่เจแม่น
ขวดเก้า
ถูกต้อง
อยู่
ขวดแล้วก็เป็นปอบกันตัว
ครับ
เจ้าสิอยู่ได้ติ
ก็
แม่นว่าพอมึง
เอา
แม่นอยู่เจ
เพราะว่าที่ขอถือไปบาไปตัวเนาะ
มันเป็นมันเต็มเลยบุ
หัวเขาว่าเขาตัวหัวนี้มันเขาดิบัดนี้
ครับ
เขาจะเอาผู้เดียวโชโก้แล้วเนี่ย
งวดนี้สิเขามันมาเขีย
เขาหัวนี่เขาเสียเขาโลดฟันแม่นซะ
อืม
แม่นอยู่คนก็ว่าเขามาเบิ่งแหม
คนประมาณอะไรมันเริ่มสิเขา
ข่าวของเจ้าดอกกัน
มาเบิ่งไป
มันดูคนเบิ่งคน
มือเพิ่นหนาว <laughs>
บางทีค่ะ
เฮ็ดให้แม่เปิดให้แม่ เฮ็ดบ่เป็นเตเปิดโทรทัศน์น่ะ
เปิดยัง
เปิดอยู่
เปิดแล้วเดียวนี่
เปิดแล้วได้เห็นเจ๊
เอา
ย่า
เดี๋ยวว่าให้เปิดล่ำ
บอกเพิ่นมาเบิ่ง
เปิดอย่าฟ้าวให้ ความฝันสู่พี่น้องฟังก่อน
โอ้
จังว่าฝัน
เลขงวดนี้คืองามแท้เจ๊
จ้า
มักตัวใดที่สุดก็เจ๊
68668นั่นล่ะ
8668มักตัวนี้ติ
ถ้ามันถึงเลขดังเขาจะเอา68เส้นตัวเขาสลับ
บ่
เขาฉลาดนี่ลูก
มาโท
86 มันดังแล้ว68บ่
เขาเอา68กลับตัวใกล้ๆกันตัว
บางไหนก็เจ๊มักตัวใดครับ
มัก86
เจ้
เขาก็อัว
ว่าพูดความทำเพลงมันหนาวพี่น้อง FC หนาวนั่นได้เห็นมาสั่น
มันหนาวอยู่
แม่นมันหนาวตินี่ละเทศงานแต่พอมึง
<coughs> เอาจับตรงๆไปนี่
งามบ่
เขียนงามแต่
งามบ่เจ๊
<coughs> จับตรงๆ
เฮ็ดสลาดเฮ็ดเนาะ
งามไปเจ๊บ่
ย่าเฮ็ดจักเฮ็ดจักกบ
ป้า
จับตร
จักบ้องตีคนเบิ่ง
งๆอยู่
ใช่ลายสวยเพิ่นแน่
ครับ
นี่ละหัวมันเข่า
บัง
ครับ
บัง
เห็นบ่ลูก
เดี๋ยวเจ๊จึงอวยมาจากน้อยแล้วจ้ะ
ค่อยๆหมุนมาเจ๊
นั่นสิว่าเขาบ่หมุนไปหา
ค่อยๆไปครับ
นั่นสิว่าหมุนหา
ค่อยๆหมุน
ให้แต่พอมัน
ครับ นี่คือเจ๊วอเจ๊วอนะครับ <coughs> ฟันให้แล้วนะครับ
ก็คอยอย่างมาได้เจ๊
จ้าที่ข้อเอียงไปแล้ว
เอาพี่น้องเดี๋ยวให้เราอย่างไปทางซ้ายซะก่อน
เอียงก่อน
เราสิมาทางขวาดอกบาน
เอียงมาโกยก็ไม่เอา
คอยมาคอยตอดมาเจ๊
<laughs>
หมุนมาหมุนมาให้สุด
หมุนมาหมุนมาให้เพิ่นเห็นแน่
หมุนมาอีกยังมาอีก
จ้า เห็นบ่
เห็นงามป่านแตง
บอกเพิ่นแจ้งให้เบิ่งแน่
งามป่านเขียนบาทเนี่ย
จ้า
ใส่เสียงาม
งามตัวใดที่สุดเจ๊งามงามอยู่หัน
ใส่เสียงามนอกเจ
ใส่เจ๊งามตัวใดอยู่ในนั้น
ใส่ล่ะ เนี่ยก็งามนี่ล่ะเนี่ย86เนี่ยเนี่ยสามตัวสามตัวตัวนี้เด้อเนี่ย
บ่
สองตัวกันนี่ละ8668นี่ละเนี่ย
สามตัวเอาตัวใดก็เจ๊
เนี่ย168เนี่ยสามตัว นี่สองตัวตัวนี้
สามตัว 168 สองตัว8668
ใช่อ๋อตอนนั้นเราบ่บอกหลายตัวดอก มันจะเบิดเงินหลาย
ในงวดนี้ปล่อยเท่านี้เป็นบ่
แมนเท่านี้เด้อ
เป็นเลขฝัน
เรียกฝันเอาดินี่
ฝันเอาล้วนๆ
ฝันเอาล้วนๆฮะ
ปูบ่มาบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ปูมาบ่ซุมื้อนี่
บอกผมว่า
ปูบ่ค่อยมาหาเดี๋ยวมันบ่
ปูมา
โอ
เขาก็ฝันเอาบัดนี้
้
ฝันแม่นคือหยัง
ค่ะ
ฝันยังได้ถือคือเสียเขาฝันเอา ได้เสียดวงเจ้าของ มันสิเขาก็ฝันได้ก็ได้ดอก
เอาลงซะเจ้บาทเนี่ย
จ้า
เบิ่งโซ่โดนไรกะ
อ๋อเพิ่นให้เบิ่งเมืองแน่เพิ่นมาเบิ่งบ่
บ่ดี